ได้เวลาทันเศรษฐกิจกับสุภวรรณโตนะคะ คุณผู้ชมหลายคนเริ่มจะบอกเป็นเสียงเดียวกันแล้วนะคะ ว่าตอนนี้เติมน้ำมันเต็มถังถึงขั้นต้องปาดเหงื่อแล้วค่ะ ราคาน้ำมันแพงราคาน้ำมันแพงนะคะ จะเปลี่ยนไปเติมน้ำเปล่าดีกว่าหรือเปล่า ล่าสุดดูเหมือนจะมีทางเลือกนะคะกำลังพูดถึงรถยนต์ไฟฟ้าหรือว่ารถ EV ละค่ะ เราเห็นหลายบ้านตอนนี้นะคะ ก็เริ่มไปถอยรถ EV กันมาบ้างแล้วนะคะ ที่น่าสนใจคือยอดจองคุณผู้ชมมันทำสถิติสูงสุดรถ EV ที่เคยมีมาในบ้านเรานะคะ เริ่มกันจากบรรยากาศนายกรัฐมนตรีกันก่อนค่ะจำได้หรือเปล่าคะคือเราเห็นภาพบรรยากาศนายกนี่เลยค่ะ นายกถึงขั้นนั่งรถ EV โชว์ที่ทำเนียบนะคะ ขึ้นรถลงรถนั่งด้านหน้านั่งด้านหลังแบบนี้ค่ะ นี่มาแบบ EV เต็มรูปแบบแล้วก็โชว์ภาพแอคภาพ ถ่ายให้กับทางสื่อมวลชนได้เก็บภาพนะคะ ไม่ใช่ครั้งแรกนะ เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาก่อนนายกจะบินไปจีนละค่ะ นายกก็มา EV อีกรอบนะคะ ทีนี้สลับมาอีกคันคันนี้ค่ะดูสิคะ มา EV ไม่ได้ขับเองนะคะ มีคนขับแต่นั่งรถ EV มาค่ะ มันแปลว่าอะไร มันแปลว่ารัฐบาลเขาสนับสนุนไงสนับสนุนให้คนไทยใช้รถ EV สนับสนุนถึงขั้นจะแจกให้ 150,000 บาท เป็นส่วนลดในการไปซื้อรถ EV นะคะคำถามที่ดังขึ้นก็คือใครล่ะ ใครได้ประโยชน์ตรงนี้ ใครจะเข้าเงื่อนไขได้รับส่วนลด 150,000 บาทบ้าง วันนี้ไล่เรียงมาดูกันค่ะ วันนี้ชวนคุณผู้ชมคุยกันนะคะ นี่เลย เรื่องของรถ EV ค่ะ คนไทยแห่ใช้รถ EV ยอดจองทะลุสถิติครม.ก็เลยไฟเขียววงเงินงบกลางอีก1,000 ล้านนะคะ ให้ส่วนลดคันละ 150,000 บาทคุณผู้ชม ไปดูกันหน่อยไล่เรียงกันค่ะ นี่ทีมงานของเราจำลองภาพให้เห็นกันแบบชัดเจนมากขึ้นนะคะ เรื่องของรถยนต์ไฟฟ้าหรือว่ารถ EV ค่ะครม.ไฟเขียวงบกลางอีก1,000 ล้านนะคะ ให้ส่วนลดอย่างที่บอกไปค่ะ ต้องเริ่มต้นแบบนี้นะคะว่าจริงๆเดิมทีเนี่ยครม.เขาให้งบกลางมาแล้ว 3,000 ล้านค่ะครม.ให้งบกลางมานะคะ สัดส่วนที่ให้มา 3,000 ล้านบาทนะคะ มาสนับสนุนให้ส่วนลดเรื่องของรถ EV คุณผู้ชมคะนี่ส่วนลด 150,000 บาทต่อคันค่ะปรากฏกระแสตอบรับมันดีขึ้นดีขึ้นแล้วก็ดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ เป้าหมาย 3,000 ล้านที่ว่าจะให้ส่วนลด 20,000 คัน เป้าหมายโครงการนี้อ่ะปรากฏกระแสตอบรับมันดีมาก feedback มันเยี่ยมนะคะ ตอนนี้ตามรายงานบอกว่ายอดจองโครงการเนี่ยทะลุเป้าแล้วค่ะทะลุขึ้นมา 37,000 คันด้วยกันนะคะ ที่น่าสนใจคือแนวโน้มมันพุ่งสูงขึ้น และก็มีโอกาส จะพุ่งขึ้นมาถึงนี่เลยค่ะ 50,000 คันทีเดียวทำให้ครม.ก็ต้องไฟเขียวนะคะ เรื่องของการสนับสนุนงบกลางเพิ่มอีก 1,000 ล้าน ให้มาช่วยดูแลเรื่องของรถยนต์ EV ตรงนี้ค่ะ ขยับไปดูกันต่อคุณผู้ชมคะถ้าพูดถึงมาตรการต่างๆที่เกิดขึ้นสำหรับรถยนต์ EV นะคะ นี่ค่ะ ไปดูกันเห็นภาพกันแบบชัดเจนมากขึ้น นี่เลย นโยบายส่งเสริมรถ EV ในบ้านเรานะคะ คือต้องบอกว่าเป็นการดึงดูดให้ต่างชาติเนี่ยเข้ามาในบ้านเรามากขึ้น เรื่องของรถ EV นะคะ เห็นเรื่องของการลดภาษีนำเข้าค่ะ ถ้ามีการนำเข้ารถ EV แบบมาทั้งคันนะเขาลดให้เนี่ยเดิมที 40% เหลือ 0% ตอนนี้ขยายเพิ่มขึ้นนะคะ เป็น 60% แต่ยังคงจัดเก็บ 0% เหมือนเดิมค่ะ ดึงดูดให้มาบ้านเรามากยิ่งขึ้น รวมไปถึงส่วนลดที่จะได้อย่างที่บอกนะคะ 150,000 บาทต่อคันค่ะ แล้วไม่ใช่แค่ส่งเสริมเรื่องของการลดภาษีนำเข้านะ ยังลดภาษีสรรพสามิตด้วยค่ะ สัดส่วนที่ลดไปก็น่าสนใจไม่น้อยคุณผู้ชมคะ เพราะว่าลดจาก 8% นะคะ เหลือ 2% คำถามที่ตามมาเราล่ะ เป็นคนควักกระเป๋าใส่เงินซื้อ จะได้ประโยชน์ส่วนลดตรงนี้หรือไม่ เขามีเงื่อนไขค่ะ เงื่อนไขอะไรพาไปดูต่อค่ะ เงื่อนไขที่ว่าคุณผู้ชมรถ EV ที่คุณผู้ชมซื้อเนี่ยนะ จะต้องผลิตในบ้านเราอ่ะ ผลิตในบ้านเราปี 2567 คือภายในปีหน้า ที่สำคัญรถที่ซื้อนะ จะต้องมีราคาไม่เกิน 2 ล้านบาทนะคะ นี่เป็นเงื่อนไขสำคัญค่ะ ฉะนั้นต้องไปตรวจดูกันหน่อยนะคะว่าแต่ละค่ายที่เราซื้อเนี่ยราคาเงื่อนไขการผลิตมันตรงตามนี้หรือเปล่า พาไปดูกันต่อนะคะ คือต้องบอกว่าตั้งแต่บ้านเราเนี่ยนะคะ มีมาตรการ EV นะคะ ก่อนหน้านี้ยอดจองน้อยอ่ะยังไม่ถึงหลักหมื่น แต่พอรัฐบาลสนับสนุนนะคะ ยอดจองมันพุ่งขึ้นมาทะลุหมื่นคันแล้วนะคะ แล้วช่วงประมาณสัก กลางปีที่แล้วค่ะ งานมอเตอร์โชว์นะคะ รัฐเดินหน้าสนับสนุนเต็มที่ งานมอเตอร์โชว์ครั้งที่แล้วเนี่ยยอดจอง EV ทะลุมากคุณผู้ชมคะ ค่าย EV แรก ๆ ที่มาในบ้านเรานะคะ ถ้าจำกันได้จะเป็น 2 ค่ายนี้ล่ะ Great Wall Motor นะคะ GWM รวมไปถึงค่าย MG จากนั้นเนี่ยก็มีค่ายรถหลายค่ายเลยค่ะ ทยอยเข้ามาใช้บริการคือเข้ามาขายในบ้านเรานะคะ มีเนต้ามี BYD ตอนนี้ก็มีค่ายรถหรูๆอีกหลายค่าย หันมาทำ EV มากขึ้น แล้วรอนะคุณผู้ชมนะ ตามรายงานบอกว่าจะมีรถปิกอัพค่ะ และก็เป็นปิกอัพ EV ด้วย เตรียมเข้ามาขายในบ้านเรานะคะ เราจะเห็นว่ามาตรการที่ออกมาเนี่ยเขามี 3 ระยะ อันนี้เป็นระยะแรกนะคะทำมาตั้งแต่ปีประมาณสัก 64 แล้วค่ะ ยาวมาจนถึงปี 65 ขยับมาดูต่อระยะที่ 2 นะคะ ระยะที่2เนี่ยปี 66 จนถึงปี 68 คือเราเห็นว่าจากจุดเริ่มต้นก็คือคนไทยขับรถ EV มากขึ้น รัฐบาลก็เลยมีคำถามว่าทำไมคนไทยขับรถ EV เยอะ แล้วรัฐบาลเนี่ยได้ประโยชน์อะไร ก็เลยมีการดึงให้ต่างชาติเนี่ยค่ายรถต่างๆ หันมาลงทุนในไทยเยอะขึ้นนะคะ มีมาตรการในการจูงใจหลายเรื่องละค่ะ เช่นเดียวกันนะคะ พอดึงมาลงทุนในไทยเนี่ยก็มีเงื่อนไข บอกให้รีบมาลงทุนเร็วหน่อย เอาภายในปีหน้าแล้วกัน 2567 นะคะ แล้วรถที่มีการนำเข้ามาไทย 1 คัน ก็มีเงื่อนไขค่ะว่า ถ้านำเข้ามาในไทยแล้ว 1 คันนะคะ จะต้องผลิตคืนให้ได้ 1.5 คัน ฉะนั้นสิ่งที่ตามมาก็คือนอกจากจะไทยเนี่ยจะมีโรงงานผลิตรถยนต์ EV มากขึ้นนะคะ จะมีโรงงานผลิตแบตเตอรี่เพิ่มขึ้นเช่นเดียวกัน แล้วจุดนี้ก็จะเกิดเรื่องของการจ้างงานตามขึ้นมานะคะ ส่วนระยะที่ 3 คุณผู้ชมไปดูกันต่อค่ะ ระยะ3เนี่ยตั้งแต่ปี 69 จนถึงปี 73 นะคะ ไทยมีแผนว่าพอมีโรงงานผลิต EV ในบ้านเราเยอะขึ้น จะส่งขายทั่วโลกเลยค่ะ ที่สำคัญเนี่ยส่งออกไปประเทศที่พวงมาลัยขวานะคะ ประเทศไหนบ้างพวงมาลัยขวา สิงคโปร์ก็ใช่ค่ะ มาเลเซียก็ใช่นะคะ เราวางแผนว่าจะเป็นฮับด้วย ส่งออกไปประเทศต่างๆมากขึ้น เพราะไปดูตามรถแมพคุณผู้ชม รถแมพเนี่ยผลิตอย่างน้อยๆ 30% นะคะ 30% ของจำนวนการผลิตยานยนต์ในไทย ตั้งเป้าเอาไว้ปี 2573 ค่ะ นี่เป็นทั้งหมดทั้งมวลที่เกิดขึ้นนะคะสำหรับเรื่องของรถยนต์ EV เชื่อว่าจากนี้น่าจะเห็นมาตรการอะไรออกมากระตุ้นมากขึ้นสำหรับใครที่สนใจซื้อรถ EV นะคะ เอาเป็นว่าที่สำคัญเลยให้สะดวกเงินในกระเป๋าคุณผู้ชมมากที่สุดนะคะ นี่เป็นทั้งหมดละค่ะ ทันเศรษฐกิจกับสุวรรณโตวันนี้นะคะ พักกันก่อนครู่เดียว ช่วงหน้ากลับมาเนชั่นทันข่าวเที่ยงค่ะ